เลยเขา เลยถ้ำสุกรขาตามานิดหนึ่งก็จะเป็นลักษณะอย่างนี้ ที่เห็นธงนี่คือธงชพันรังสี ธงหกสี
อันนี้กระเช้าไปวันญี่ปุ่น จัน Good morning.
เนี่ย เดินมา
एकरा काहे तोड़ देता है कोई?
น่าจะเป็นหินลูกนี้ที่เป็นเขาหัวแรง ลักษณะเหมือนหัวแรงน่าจะเป็นอันนี้เปล่าไม่แน่ใจ นี่คือด้านหลังของถ้ำสุกรขาตาด้านบน เมื่อกี้เราอยู่ในด้านหน้า